ในวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการนั่งรีวิวผลิตภัณฑ์ใหม่ให้คุณได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะพิมขอนำเสนอผลิตภัณฑ์จากแบรนด์นี้ค่ะคือ Never Say Never นะคะทาง Never Say Never เนี่ยนะคะ คิดค้นเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Advanced Multi Active นะคะคือการนำส่วนผสมที่เขาบอกว่ามันทรงคุณค่ามันดีๆ มากมายเนี่ยนะคะ มารวมกันแล้วทำให้แต่ละตัวเนี่ยออกฤทธิ์เนี่ยเสริมกันนะคะทำให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะคะเขาบอกว่าเมื่อใช้ทั้งตัวเซรั่มและตัวครีมของเขาร่วมกันแล้วเนี่ยนะคะ จะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมหัศจรรย์ 8 ประการเลยนะคะ เอาภาษาอังกฤษก่อนไหมภาษาอังกฤษเขาบอกว่ามันจะ moisturizing brightening whitening bouncing anti aging lifting นะคะ skin renewal แล้วก็สุดท้ายคือ smoothing นะคะ แต่ว่าภาษาอังกฤษอย่างเดียวไม่ได้ขอเป็นภาษาไทยบ้างนะคะ ทั้งทำให้ชุ่มชื่นกระจ่างใส ลดรอยหมองคล้ำเพิ่มคอลลาเจนทำให้ผิวดูเด้งมากยิ่งขึ้นนะคะ รูขุมขนแล้วก็ริ้วรอยเล็กๆเนี่ยจะดูจางลง ดูผิวกระชับ แล้วก็ยกมากยิ่งขึ้นผลัดเซลล์ผิวใหม่ แล้วก็ที่สำคัญทำให้ดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะ ถึงแนวคิดของทางแบรนด์แล้วนะคะ เรามาดูผลิตภัณฑ์กันใกล้ๆบ้างนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะคะ ชื่อว่า Nutriv Luminous Bright นะคะ ตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นเซรั่มนะคะ คือตัวที่เป็นจุดสีชมพู ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นจุดสีฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวครีมของเขานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้แพคเกจจิ้งแบบนี้นะคะ ก็คือจะค่อนข้างเรียบง่ายนะคะ ด้านหลังเนี่ยมีรายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาเกาหลีก็เลยเข้าใจว่าเอ๊ะส่งไปขายที่เกาหลีด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์เป็นภาษาไทยมีอย.เรียบร้อยนะคะสำหรับปริมาณบรรจุนะคะ ก็คือขนาดเท่ากันคือ 30 ml สำหรับตัวที่เป็นเซรั่มเนี่ยราคา 2,400 บาท แล้วก็ตัวที่เป็นครีมเนี่ยราคา 2,100 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเซรั่มกันก่อนเลยค่ะแล้วค่ะมาดูตัวแรกกันก่อนเลยนะคะเจ้าตัวเซรั่มนะคะ ชื่อเต็มๆนะคะ Nutriv Luminous Bright นะคะ Intensive Essential Serum นะคะ มีส่วนผสมของ AMA และเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสำหรับ brighter and healthier skin นะคะบอกเป็นเซรั่มที่สุดสำหรับการลบเลือนริ้วรอยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มที่มีเนื้อบางเบานะคะ มีความสามารถในการที่จะซึมลงบนผิวถึงชั้นในได้อย่างรวดเร็วนะคะทำไปช่วยแก้ปัญหาพวกริ้วรอยร่องลึกจุดด่างดำต่างๆนะคะทำให้ผิวดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีเนื้อที่ค่อนข้างบาง แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเนี่ยนะคะ แต่กลับทำให้ผิวเนี่ยยังรู้สึกชุ่มชื่นได้นะคะ เขาบอกว่าหลังจากที่ใช้ไปแล้วประมาณ 2 สัปดาห์อะไรเนี่ยนะคะ จะทำให้รู้สึกว่าริ้วรอยร่องลึกนะคะ ดูตื้นขึ้นแล้วก็สำหรับเส้นไหนที่มันดูบางๆเนี่ยมันจะจางหายไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือพวกจุดด่างดำความหมองคล้ำต่างๆเนี่ยจะดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือ 1 ปั๊มนะคะ คือเรียกว่าพิมชอบเจ้าตัวแพคเกจจิ้งเขาตรงนี้มาก เพราะว่าปั๊มของเขาเนี่ยนะคะสามารถควบคุมปริมาณการใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่คือ 1 ปั๊มเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับการใช้เนี่ยเขาแจ้งไว้เลยค่ะว่าทั้ง 2 ตัวไม่ว่าจะเป็นเซรั่มหรือครีมเนี่ยนะคะ ใช้ครั้งละแค่ 2 ปั๊มก็เพียงพอนะคะ เพราะนั้นปริมาณ 30 ml ต่อขวดของเขาเนี่ยก็สามารถใช้ได้ยาวนานพอสมควรนะคะ นี่นะคะพิมจะลองเกลี่ยให้ดูนะ เบาบางมากนะคะ ใครที่เคยมีปัญหาว่าเวลาลงครีมนะคะ หรือเซรั่มหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ลงไปเสร็จแล้วเนี่ยเกิดเป็นขลุยนะคะ หรือไม่ค่อยซึมนะคะ หรือว่าลงไปแล้วเนี่ยยังรู้สึกเหนียวดึบหนับอยู่บนผิวนะคะพิมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยสุดยอดมากตัวนี้นี่คือลงไปแล้วนะคะ ลงไปแล้วหายไปแล้วเลยนะคะนี่คือตัวแรก เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ มันมีส่วนผสมของที่เขาเรียกว่า สารสกัดจากวิตามินซีนะคะที่มีคุณภาพสูงถึง 3 ชนิด คือเรียกว่ามีอนุพันธ์ของวิตามินซีหลายตัวมารวมกันนะคะ แล้วก็มีสารที่ชื่อว่าอัลฟาอาบูตินนะคะ ซึ่งผสมผสานการทำงานการอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพื่อคืนความเรียบเนียนและความเปล่งปลั่งให้กับผิวอีกครั้งค่ะ ตัวที่ 2 กันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวครีมนะคะ ชื่อว่า Nutriv Luminous Bright ตัวนี้เป็นครีมนะคะ หน้าตาเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าเหมือนกันเพี้ยๆกันกับเจ้าตัวเซรั่มเลยนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นตัวเซรั่มเนี่ยนะคะ ข้างล่างตรงนี้เนี่ยจะมี3บรรทัดและจะระบุตรงนี้ชัดเจนว่าเป็นเซรั่มนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวครีมก็คือจะไม่ได้ระบุนะคะ แต่หน้าตาทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย เขาบอกว่าครีมตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็นครีมที่ช่วยให้ผิวหน้าเนี่ยเรียบลื่นเนียนใสออร่ากระจายโดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมนะคะ ทีนี้ก็ต้องถามว่าผิวเรียบลื่นดีอย่างไรนะคะ เวลาที่พูดถึงผิวเรียบลื่นนะพิมเป็นคนหนึ่งที่เราจะมีภาพใช่ไหมในใจว่าเรียบลื่นคืออะไรอย่างไรยังไงนะสำหรับพิมเนี่ยคนที่มีผิวเรียบลื่นในใจพิมเนี่ยนะคือบียอนเซ่ เป็นความรู้สึกที่ว่าผิวเรียบลื่นเนียนเนียนจริงๆนะคะ ไม่ได้ว่าขาวมากขาวน้อยแต่มันมีออร่าที่มันกระจายมาจากข้างหลังก็คือมันเป็นความรู้สึกนั้นนะคะเขาบอกว่าผิวเนี้ยเป็นผิวที่สาวๆต้องการ เพราะดูรูขุมขนกระชับผิวเรียบเนียนกระจ่างใสนะคะ มันทำให้ดูน่าสัมผัสอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยช่วยได้นะคะเขาบอกว่าหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยสัมผัสแรกจะรู้สึกได้ถึงความเรียบเนียนผิวซึ่งอันนี้ confirm อันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าหลายๆยี่ห้อจะเคย confirm นี้มาแต่ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบถ้าพูดถึงความเรียบเนียนนะพิมรู้สึกได้เลยในครั้งแรกที่ใช้นะคะแล้วก็บอกว่าหลังจากที่ผ่านไป1สัปดาห์เนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความกระจ่างใสที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็หลังจากที่ใช้หมดขวดนะนี่คือทางแบรนด์เคลมนะคะบอกจะทำให้ดูนุ่มลื่นเปล่งประกายกระจ่างใสเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของอนุพันธ์นะคะ วิตามินซีหลาย ๆ ตัวเช่นกันนะคะมาผสมกัน แล้วก็ยังมีตัวที่เขาชื่อว่า palmitoyl pentapeptide 4นะคะซึ่งเป็นตัวที่สร้างคอลลาเจนให้กับผิวนะคะทำให้ผิวรู้สึกเด้ง ๆ นะคะ แล้วก็ยังมีกลูตาไทโอนต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ยับยั้งการสร้างเม็ดสีด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอวดผิวโดยไม่ต้องใช้แอปทั้งสิ้นนะเวลาถ่ายรูป เพราะนั้นเดี๋ยวมาดูเนื้อกันนิดนึงนะคะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยพิมพ์ลงตรงนี้เนี่ยจะเป็นเจ้าตัวเซรั่มไปแล้วนะคะ ตอนนี้มาลองดูเจ้าตัวครีมกันบ้างนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเนื้อไม่แพ้กัน แต่ว่าตัวครีมเนี่ยจะมีเนื้อที่เข้มข้นมากกว่านะคุณเห็นไหมเมื่อกี้ตัวที่เป็นเซรั่มเนี่ยจะไหลเลยนะคะ ไหลพรืดไปนะ แต่พอเป็นตัวครีมปุ๊บเนี่ยจะมีความคงตัวมากกว่านะคะ แต่ว่าเนื้อเขาต้องบอกเลยว่า ที่เขาบอกว่าเรียบลื่นเนี่ยมันเรียบลื่นอย่างนี้จริงๆ มันเป็นความรู้สึกเหมือนลงไปแล้วมันเป็นกำมะหยี่บนผิวอะค่ะ แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยนะคะ ทั้งสองตัวแม้จะใช้ร่วมกันแล้วเนี่ยนะ มันยังให้ความรู้สึกแบบว่า มันเบา มันสบายผิวนะคะ ใครที่ผิวมันผิวผสม แล้วหา มอยเจอไรเซอร์ตัวไหนแล้วมันไม่โดนใจสักทีนะคะ พิมคิดว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่คุณอาจจะอยากลองนะ คือตอนนี้ซึมหมดไปแล้วนะคะ คือเรียกว่าต่อให้คุณจะต้องลงกันแดดอีก2ข้อนิ้วตามหลังเนี่ยนะคะ ก็ยังสบายๆเลยนะ คือเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นคำตอบมากรวมถึงใครที่แบบมีความกังวลใจเรื่องจุดด่างดำทั้งหลายเลยวันนี้แล้วอยากจะได้ผลลัพธ์แบบ Miracle เองนะคะอาจจะลองตัวนี้ดูค่ะเอาละค่ะพิมให้ข้อมูลครบถ้วนไปแล้วนะคะสำหรับทั้ง2ตัวนะคะ เพราะนั้นเนี่ยพิมอยากจะลองใช้ให้คุณดูค่ะว่าความรู้สึกที่แบบว่ามันซึมรวดเร็วและดูเรียบเนียนพร้อมสำหรับการลงกันแดดแล้วแต่งหน้าต่อนี่เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ถึงช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของในแต่ละวิดีโอที่ทำการรีวิวผลิตภัณฑ์ skin care ทั้งหลายนะคะ คือช่วงการทดสอบผลิตภัณฑ์นี้เองค่ะ หลังจากที่คุณล้างหน้าสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็ซับหน้าให้แห้งด้วยผ้าขนหนูนุ่มๆนะคะ แล้วก็ ลงพวกโทนเนอร์หรือโลชั่นนะคะ ถ้าคุณชอบลงสิ่งเหล่านั้น ก็ลงให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะมาเริ่มขั้นตอนแรกของเราในวันนี้ค่ะ คือลงเจ้าตัว Nutriv Luminous Bright นะคะ ตัวที่เป็นเซรั่มของเขาตัวนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเซรั่มหรือตัวครีมเขาขวดเหมือนกันเปี๊ยะนะคะ ทางแบรนด์แจ้งว่าให้ใช้แค่ 2 ปั๊มก็เพียงพอนะคะสำหรับทั้งใบหน้านะคะ ซึ่งทดสอบมาแล้ว 2 ปั๊มก็เพียงพอจริงๆนะคะ แต่ต้องมีเทคนิคในการลงนิดนึงค่ะ เทคนิคในการลงพิมพ์นะคะก็คือ ถ้าคุณใช้อะไรก็ตามที่มันมีความสามารถในการซึมลงบนผิวนะคะ ได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยทิ้งความลื่นไว้ข้างบนผิวนะคะ ให้ใช้วิธีการแบบนี้ค่ะ ให้แตะเป็นจุดๆๆบนผิวหน้านะคะ ให้กระจายให้ทั่วๆนิดนึง จากนั้นนะคะ ใช้ปลายนิ้วเนี่ยนะคะ ค่อยๆแท็บแบบนี้ เพื่อให้ครีมเนี่ยนะคะ ซึมลงไป เพราะถ้าเกิดว่าคุณใช้วิธีการนวดเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยนวดเพลินนะคะทำให้เกิดการดึงรั้งผิว เพราะว่าเจ้ามอยเจอร์ทั้งหลายที่คุณลงไปเนี่ยมันซึมไปหมดแล้วนะคะ ระหว่างที่คุณใช้วิธีกดแบบนี้นะคะ สามารถที่จะค่อยๆยกผิวได้ด้วยเช่นกันนะคะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนแรกนะคะคือเซรั่มสำหรับขั้นตอนที่2นะคะจะเป็นตัวครีมซึ่งหน้าตาเหมือนกันเพียบเลยนะคะขวดนี้คือเซรั่มขวดนี้คือครีมนะคะถ้าเป็นพิมพ์เองเนี่ยนะพิมจะแนะนำว่าถ้าคุณซื้อทั้ง2ตัวไปใช้ในเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะให้ใช้เจ้านี่เลยค่ะ CD Marker Pen นะคะเขียนเลยเบอร์1เบอร์2นะคะเพราะบางทีตอนช่วงเช้าคุณตื่นมาเนี่ยนะคะ มันไม่เห็นแล้วว่าอันไหนเป็นอันไหนนะคะหยิบแล้ว <laughs> แล้วทีเราก็ไม่อยากใช้ผิดขั้นตอนนะคะเราก็เขียนให้มันชัดเจนนะคะจะได้ใช้ไม่ผิดสำหรับเจ้าตัวครีมเนี่ยนะคะก็วิธีใช้เหมือนกันเลยค่ะใช้เพียงแค่2ปั๊มเท่านั้นนะคะ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะคะแล้ววิธีลงก็เช่นกันค่ะเหมือนกันเพราะหลังจากที่พิมพิสูจน์เนื้อของเขามาแล้วเนี่ยนะคะเนื้อของเขาเนี่ยซึมง่ายจริงๆอย่างรวดเร็ว แต่สำหรับคนที่ มีผิวแห้งมากๆนะคะ ผิวแห้งมากๆ พิมอาจจะขออนุญาตแนะนำว่าคุณลองวัดดูค่ะกับผิวของคุณนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณลง2ปั๊มสำหรับเจ้าตัวครีมเนี่ยนะคะแล้วรู้สึกว่าเพียงพอไหมนะคะ ถ้าเกิดว่า2ปั๊มยังไม่เพียงพอคุณก็สามารถจะค่อยๆเพิ่มทีละปั๊มทีละปั๊มนะคะ เพื่อให้ดูว่าปริมาณเท่าไหนที่เหมาะกับผิวของคุณมากที่สุดนะคะ เพราะแต่ละท่านเนี่ยก็แน่นอนมีความต้องการที่ต่างกันไปนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าแบรนด์นี้นะคะ ลงแล้ว2ชั้นนะคะ ยังรู้สึกว่าผิวแบบ ไม่มันไม่อะไรเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ให้ความรู้สึกชุ่มชื่นอย่างไม่น่าเชื่อทั้งที่คุณเห็นไหมว่าปริมาณเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันน้อยมากเลยนะคะ คือ 30 ml ต่อ 1 ขวดเนี่ยนะคะ ใช้ไปได้นานทีเดียวนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะคะ ผิวของพิมเองก็พร้อมที่จะลงพวกครีมกันแดดต่างๆแล้วด้วยสำหรับ คู่นี้นะคะ อีกหนึ่งคำแนะนำนะคะของพิมพ์นะคะ ก็คือว่าพิมคิดว่า skin care คู่นี้เนี่ยเป็น skin care ที่เหมาะสำหรับเป็น training skin care นะ training skin care คืออะไรนะคะสำหรับน้องๆที่เพิ่งจะเริ่มหัดใช้ skin care ใหม่ๆนะคะ หรือสำหรับคุณผู้ชายนะคะที่หันมาสนใจตัวเองนะคะ บางทีเนี่ยการที่ต้องใช้อะไรที่มันยุ่งยากหลายขั้นตอนหรือว่าซึมยาก ใช้ก็ยากหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มันอาจจะทำให้ความรู้สึกอยากที่จะหยิบมันขึ้นมาใช้เนี่ยมีน้อย แต่พี่ต้องบอกว่า skin care คู่นี้เนี่ยนะคะ Nutriv Luminous เนี่ยมีความสามารถในการที่ทำให้รู้สึกดึงดูดใจนะคะ อยากจะหยิบมาใช้เพราะความง่าย แล้วก็เนื้อของมันนะคะ ที่ลงไปแล้วทำให้ผิวรู้สึกสบาย โดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามมากนะคะ
ก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะ ทั้งเรื่อง Miracle Egg ทั้งข้อมูลผลิตภัณฑ์แล้วก็ไปทดลองใช้ด้วยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นคำตอบของคุณนะ ซึ่งพิมเข้าใจว่าคนที่ผิวมันผิวผสม หรือแม้กระทั่งคนผิวแห้งที่ต้องอยู่ในอากาศร้อนๆมากๆ ตากแดดตลอดเหงื่อตกตลอดเนี่ยนะคะ อาจจะชอบหรืออยากจะลองเจ้าตัวนี้ก็ได้นะคะ คือเจ้า Nutriv Luminous นะคะ คู่นี้นะคะ ลองดูค่ะก็พิมจะทิ้งข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่จัดหาซื้อนะคะ ไว้ใน info box ด้านล่างค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ